จับตัวคนปล่อยแชทหลุดบิ๊กตู่เดินหน้าลุยยึดพลังประชารัฐแม้ว่าการเลือกตั้งซ่อมภาคใต้จะจบลงไปแล้วแต่ถ้าพูดกันตามตรงก็คงจะทราบกันดีว่าสงครามภายในพรรคพลังประชารัฐยังไม่จบแถมระอุขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็มีแชทหลุดของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและกรรมการบริหารพรรคซึ่งก็ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าต้องการทำโพลเหตุที่พลังประชารัฐตกต่ำขนาดนี้เป็นเพราะอะไรชัดเจนว่ามุ่งเป้าไปที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วยบทบาทการปราศัยของร้อยเอกธรรมนัสเรื่องให้เลือกคนชาติตระกูลดีและมีสตังค์ที่ทำเอาคะแนนนิยมตกต่ำในทันทีทั้งที่กำลังนำอยู่แบบปริ่มน้ำแท้ๆรวมถึงการที่ร้อยเอกธรรมนัสออกหาเสียงโดยไม่มีการชูพลเอกประยุทธ์เพื่อต้องการดิสเครดิตว่าแม้ไม่มีพลเอกประยุทธ์พลังประชารัฐก็ไปได้ด้วยตัวของพลเอกประวิตรและธรรมนัสซึ่งเป็นการเดินเกมผิดพลาดที่ทำให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วตัวของร้อยเอกธรรมนัสนั่นเองคือจุดอ่อนแต่ที่หลายคนสงสัยคาใจใครล่ะคือคนปล่อยแชทดังกล่าวชัดเจนว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นแน่ๆแล้วมี2คนคือสุชาติและเสกสกลอัฏฐาวงศ์ส่วนที่เหลือ6คนแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เปิดเผยให้เหยี่ยวข่าววงในได้ทราบทั้งหมดแล้วนั่นก็คือ 1. สุชาติชมกลิ่น 2. วิรัตรัตนเศรษฐ์ 3. เสกสกลอัฏฐาวงศ์ 4. ธนกรวังบุญคงชนะ 5. ปารินาไกรคุป 6. ทิพานันสิริชนะ 7. พัฒมนเพ็งส้มและ 8. พัชรินทร์สัมสิริพงษ์เมื่อรายชื่อผุดออกมาแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะคาดเดากันไปไม่ยากเพราะในข้อเท็จจริงแล้วอย่างที่ทราบกันดีขณะนี้พลังประชารัฐแบ่งแยกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มหนุนพลเอกประยุทธ์และกลุ่มหนุนร้อยเอกธรรมนัสเป็นที่ชัดเจนตั้งแต่หลังเกิดเหตุการณ์กบฏพลังประชารัฐ 14 กันยายน 2564 กลุ่มสามมิตรชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและสุชาติชมกลิ่นก็เปิดหน้าหนุนพลเอกประยุทธ์เต็มกำลังพร้อมเปิดเกมบวกกลุ่มธรรมนัสเสมอยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2564 ชัยวุฒิก็ส่งสัญญาณชัดยอมรับผ่านสื่อว่าธรรมนัสมีปัญหาต้องปรับโครงสร้างหากพลังประชารัฐไม่เดินทางเดียวกับนายกทำงานลำบากหรือจะเป็นครั้งที่สมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มสามมิตรถามพลเอกประวิตรตรงๆทำไมถึงรักร้อยเอกธรรมนัสมากกว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็เป็นการสะกิดพลเอกประวิตรให้ฉุกคิดได้แบบเจ็บแสบส่วนสุชาติก็ไม่ต้องพูดถึงทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเดินคนละทางกับร้อยเอกธรรมนัสทีนี้ก็ลองกลับมาดูชื่อทั้ง8คนในแชทดังกล่าวที่หลายๆคนต่างสงสัยว่าใครปล่อยแชทหลุดแต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้นเพราะห้องแชทดังกล่าวเป็นห้องแชทของฝั่งวิปรัฐบาลจะมีคนที่เดินเคียงข้างร้อยเอกธรรมนัสมาตลอดเห็นทีก็คงจะหนีไม่พ้นวิรัชรัตนเศรษฐ์ถึงอย่างไรก็ตามแชทหลุดในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่โตอะไร เรียกได้ว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นก็ว่าได้ที่น่าสนใจคือหลังจากนี้เพราะเมื่อกลองรบดังสนั่นเท่ากับว่าศึกใหญ่กำลังจะเริ่มสายข่าวระดับสูงในพลังประชารัฐได้บอกกับเหยี่ยวข่าววงในให้จับตาดูหลังจากนี้อย่างใกล้ชิดขณะนี้สถานการณ์สุกงอมแล้วพลเอกประยุทธ์กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญภายในพรรคพลังประชารัฐโดยขีดเส้นใต้ไว้ภายใน2เดือนนี้หากทำไม่สำเร็จก็เป็นไปได้ว่าจะย้ายไปพรรคใหม่เหยี่ยวข่าววงในรายงาน